มาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ติดตามก็ดี มากินเชอร์รี่นำกัน มักอีหยังวะเนี่ยเขาเอิ้นมักเชอร์รี่บ่เนาะ ไปเก็บ ไปเก็บบักแอปเปิลได้มาแต่ข้างทางค่ะ ในป่า อืม เปรี้ยวตาสิออกค่ะ มันเชอร์รี่เนี่ย เก็บมาแต่ไหน ซูเปอร์มาร์เก็ต วันนี้อยู่สวีเดนอากาศดีค่ะ ยี่สิบหกองศามีแดดนะพี่น้อง ไปปั่นจักรยานสองรอบแล้วค่ะ ปั่นจักรยานอ้อมบ้านกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ย่างบ่ได้แต่ปั่นจักรยานได้เลาเจ็บขาล่ะ สดจากป่าอีหลีค่ะ ปั่นจักรยานไปพร้อมบักแอปเปิลปิดมานำค่ะพี่น้อง ปิดมากิน อืม แซ่บค่ะพี่น้อง พอกินอยู่ค่ะ พ่อใหญ่เลาซื้อมามื้อนี้จั่งใดจั่งซื้อมา ปกติซื้อแต่บัก บักแตงโมค่ะ เพราะว่าน้องนุ่นมักกินบักแตงโม พ่อใหญ่ซื้อให้กิน อืม อืม ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ แล้วค่อยมาคุยกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสวีเดนนะคะ